วันนี้ไข่เจียวของเราฟูฟ่องมากๆเลยค่ะเพื่อนๆน่ากินมากเนื้อไข่ฟูฟูเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยเกลี่ยทุกอย่างให้สวยงามนะคะสวัสดีค่ะวันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับไข่เจียวแหนมสูตรไม่ต้องทอดนะคะไข่เจียวแหนมสูตรไร้น้ำมันเจ๊ปานใช้ไข่แค่สองฟองเองค่ะเพื่อนๆ ฟูฟ่องน่ากินมากโอ้หขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะและขั้นตอนการเตรียมไข่เจียวของเรานะคะขั้นตอนปกติเลยคะ่ะเราก็ตอกไข่ลงไปอยากทานกี่ฟองก็ตอกลงไปนะคะเจแปนใช้ไข่ไก่เบอร์0เบอร์ใหญ่มากอ้วนมากสองฟองก็พอแล้วะคะ่ะตามด้วยแหนมจะใส่แหนมใส่หมูสับใส่หมูยอใส่กุ้งได้หมดเลยนะคะ แล้วก็อันนี้พริกขี้หนูใส่ตามชอบเลยค่ะปรุงรสง่ายๆนะด้วยค่ะด้วยน้ำปลาจะใส่ซอสถั่วเหลืองใส่ซีอิ๊วได้หมดเลยนะคะความเค็มตามชอบเลยค่ะเราก็ใช้ซ่อมตีนะคะคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันได้แบบนี้แล้วนะคะเจ๊ปันจะเตรียมกระดาษแบบนี้ค่ะเป็นกระดาษรองทอดนะคะ ถ้าคนเชนไม่มีใช้ภาชนะอะไรก็ได้นะคะที่เข้าหม้อทอดได้แล้วภาชนะนั้นเนี่ยทนทานพอที่จะใช้ความร้อนในหม้อทอดแล้วไม่แตกนะคะเราก็จะตีไข่ใส่ลงไปในกระดาษรองเลยค่ะจัดแหนมเกลียทุกอย่างให้สวยงามนะคะเวลาทอดเสร็จแล้วเดี๋ยวจะได้น่ากินนะคะเรียงให้สวยงามก่อน เสร็จแล้วนำใส่อบในหมอ้อทอดเลยค่ะความร้อนนะคะอยู่ที่150องศาใช้เวลาประมาณ10-15นาทีนะคะแล้วตอนนี้ไข่เจียวของเราฟูฟ่องมากๆเลยค่ะเพื่อนๆน่ากินมากโอ้โหเพื่อนๆดูสิคะฟูฟ่องน่ากินมากไม่ต้องทอดด้วยประดับผักให้หน่าทานหน่อยค่ะ ผักชีโรยหน้าค่ะเวลาจะทานนะคะราดซอสพริกซอสมะเขือเทศแล้วแต่ชอบเลยนะคะเดี๋ยวเจ๊ปันจะตัดมาให้ดูโอ้โหน่ากินมากเนื้อไข่ฟูๆเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยเดี๋ยวเจ๊ปันขอทานกับข้าวหน่อยนะคะโอ้โหสุดยอดน่ากินมาก ันนี้ค่ะโอเคมากอร่อยมากทานแล้วดีต่อสุขภาพด้วยค่ะรับรองว่าไม่อมน้ำมันเลยเหมือนกินไข่เจียวที่ทอดน้ำมันเลยค่ะน่ากินมากๆเลยแล้วก็เพื่อนๆทำง่ายมากไม่ต้องเสียเวลาไปตั้งกระทะทอดน้ำมันนะคะไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เมนูสร้างสรรค์ทำง่ายไข่เจียวแหนมจะใส่กุ้งใส่หมูสับแล้วแต่เลยค่ะขั้นตอนแบบนี้เพื่อนๆทำแล้วเอามาอวดเจ๊ปานบ้างนะคะฝากติดตามครูอร่อย,บยใบเจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครวัวและเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ